โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตาม channel ตาทีวีทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับก็หลังเลิกเรียน เอ้ย เลิกเรียน ไม่ใช่สิ เลิกเรียนนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เออก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมก็นะครับ ขุด redstone อยู่ดีๆ อ่า ก็เจอเจ้านี่เข้าครับ มันคือ diamond <laughs> นะครับ ผมก็ได้ขุด redstone อยู่ดีๆนะครับ ก็ได้เจอ diamond นะครับ นี่ไง redstone ที่ผมผมเพิ่งขุดเอา fortune สามมาขุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขุดเลยนะครับ อ่า โอ้ย ได้หนึ่งเม็ดเองเหรอ มาแล้ว เนี่ย มีแค่สองเม็ดเองเหรอ นายล้อเราเล่นใช่ไหม อ๋อ ตรงนี้ครับ โอ้ อ๋อ ทำไม fortune สามขุด มันได้แค่เม็ดเดียววะ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ทำไม fortune สามทำไมขุดได้แค่เม็ดเดียว ว่าผมต้องเปลี่ยนที่ขุดหรือเปล่า นะครับ ก็ไม่แน่ใจ เออ แต่ทำไมมันขุดได้เม็ดเดียวอะครับ อ๋อ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองขุดใหม่ เม็ด เม็ดสุดท้ายแล้วนะ อ่ะ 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 อ๋อ ได้สองเม็ดครับ โอเค ยังดีครับ เออ แต่ทำไมได้เม็ดเดียวรัวๆเลย <laughs> โอ้ โอเคครับ ช่างมัน แต่ก็ดีครับ เจอ diamond อยู่ข้างฟาร์ม skeleton ของเรานะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ อืม จะไปหาทำเลสร้างบ้านกันสักหน่อยนะครับ แล้วรถไฟกูล่ะ อยู่ไหน อืม เดี๋ยวขุด อืม ไม่มีที่ขุดนั่นอื่น เอานี้แล้วกันขุด อืม ไม่น่าเชื่อ ขุด redstone อยู่ดีๆ เจอ diamond เฉยเลย <laughs> เป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ เวลาที่โชค โชคดีไม่ใช่โชค <laughs> ภาษาลาวนี่เก็บโชค อืม แปะไปสองข้างเลย เป็นอะไรที่โชคดีมากเลย <laughs> เป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะครับ diamond ก็อยู่ใกล้ๆเราครับ เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับว่า diamond อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็นะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ อืม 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 อื เอาเหล็กเผา มีถ่านไหม ขอถ่านหน่อย มีถ่านไหมครับ ขอถ่านหน่อยครับ ไม่มีถ่านอีก โอ้ย ชิดโคก สงสัยผมว่าคงต้องได้เดินขึ้นไปแล้วแหละครับ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปเดี๋ยวนะ ทางนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปหาทำเลสร้างบ้าน เอ้ย เดินขึ้นไปแม่งเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะหา เดี๋ยวนะ ขอคุณเลสโตนก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มอนอีก นี่ครับ อืม โอเค หมดแล้ว เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับ ข้างบนก่อน เอ้ย ข้างบนก่อนนะครับ อ๋อ ไม้นี่ชอบร่วงเนี่ย ขึ้น นั่นไงเจอฐานละ โอ้ fuck you ทำไมต้อง โอ้ แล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  โอ้ แรกจุงเบย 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 โอเคได้ละนะครับ มาเราขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะเอ่อวนมาตรงนี้อีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะวนอะไรนักหนา แล้วก็วนมาตรงนี้อีกนะครับ วนมาตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็เออแหลกเฮียเฮีย อ๋อนี่ครับ โอ้ สุดเลย แค่นี้พอไหม โอเค ลื่นเลย ลื่นเลย เขาบอกว่าลื่นเลย มั้ง <laughs> โอ้ ว้า ตรงนี้น่าสนใจ แต่เราไม่ไป เราจะกลับบ้านกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลงแป๊บ โอเค นี่ไงรถไฟเราขับมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคเนี่ยครับ อืม เนี่ยครับ เออแล้วเรา นะครับ ใต้บ้านเรานี่นะครับ รู้สึกว่าไดมอนด์จะเยอะมากนะครับ อ่า ไปเอาไดมอนด์ไปเก็บไว้นะครับ ก็เอาไดมอนด์ไปเก็บไว้ เดี๋ยวเราตื่นเช้ามา เดี๋ยวเราไปหาทำเล อ้าว เฮ้ย แล้วเตียงนอนกูล่ะ อ๋อ อ๋อ ไดมอนด์เก็บไว้ ไดมอนด์ผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ๋อ สามสิบสองก้อน อืม นี่ครับ เปียงไดมอนด์ไปสองเม็ด เปลืองนะครับ ไม่ใช่เปียง นะครับ ก็พอตู้ enchant นี่แหละครับ โต๊ะ enchant นี่ครับ อืม เดี๋ยว มีเหล็กไหม นี่ มา เหล็ก สักหน่อยสิ อ่า โอเค ทำไมผมถึงต้องมี BlockLauncher ในการอัดนะครับ ก็เพราะว่าไม่รู้ดิครับ เครื่องผมเลยครับ มันช่วยลดการแหลกลงไปนะครับ สำหรับเครื่องผมนะครับ ช่วยลดการแหลกลงไปได้นิดนึงนะครับ อ้าว กดออกเลย โอ้ อ๋อ เข้าผิด <laughs> เมื่อกี้เขาเพิ่งพูดอยู่ว่าช่วยลดการแหลก เออ โอเค เนี่ยครับ เมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่ามาบ่นหรือว่ามาทำหาอะไรนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราหาแกะกันก่อนนะครับ แถวนี้มีแกะไหมอ๋อมีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเตียงนอนกันก่อนนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าเตียงนอนหายไปไหนนะครับ เราทำเตียง อ่า โอเคนะครับ ต่อคลิปหน้าผมว่า ถ้าผมไม่ลืมนะครับ ก็จะพาไปสำรวจหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ ไหนได้มากี่ก้อน สอง อืม ตอนกลางคืนทำไมไม่มี monster วะ อ๋อ ไม่ได้ปรับ นี่ครับ อืม รู้สึกแหลกๆ นั่นไง กูปรับปั๊บ มึงนี่มาเลย ใช่จิ๋วไหมวะ เฮ้ย โอเค หลังจากฆ่าซอมบี้เสร็จแล้ว ดูเหมือนว่าเสียงจะโคตรดัง ช่างมันครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรานอนกันดีกว่านะครับ อืม ก็เปิดเนื้อด้วย เออ อ้าว เฮ้ อ้าว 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 น้องวัว ขอโทษนะน้องวัว เราไม่ได้ตั้งใจ <coughs> โอเคเนี่ย ตอนนี้ก็ อ่า หายหวัดรับประทานแล้วนะครับ เออ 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 เจ็บ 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 อะไร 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 โอ้ย ที่ขุดไม่ ไม่ เอ้ย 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 โอ้ย ต่อเจ็บ เชี่ย เชี่ย <laughs> เกือบตาย มันมีอะไรกินไหมวะเนี่ย มีเนื้อวัว มีเนื้อวัวกินเนื้อวัวครับ โอเคเต็ม อ่า โอ้ กูไปกลางคืนกูเกือบตายได้แม่งเช้าแล้ว อืม ช่างมันครับ เดี๋ยว อืม ทำบล็อกไว้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่นะครับ บล็อก redstone โอเค เดี๋ยวเราเอาถ่านเผาก่อนเนาะ อ่า โอเค เอ้ย ไม่ใช่ เอาทองเผาก่อนเนาะ นี่ครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ ไป ไปกันเลย อ่ะ นี่ครับ ต่อไปก็ นะครับ ก็ เออ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น แหลกๆ ปิดหมดเลย อืม มา ยังแหลกอยู่ไหม มาลื่นนิดนึง ฟาร์มต้นไม้ก็ค่อนข้างที่จะได้ผลแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไปทำเหี้ยอะไรนะครับ เออ แต่ โอ้ ทำไป เออ ส่วนฟาร์มข้าววัวอัตโนมัติผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ ก็ปล่อยไว้งี้ก่อนนะครับ จนกว่าจะ อืม นะครับ จนกว่าจะคิดโปรเจกต์ใหม่ได้นะครับ เออ ผมว่าทำเลสร้างบ้านนะครับ นะ อืม ปิดทำไมวะ กูจะหาทำเลสร้างบ้าน มา ความแหลกไม่กลัว เปิดสุดไปเลย อืม ทำเลสร้างบ้าน ผมว่า ตรงนี้ไม่เหมาะเนี่ย ผมว่าน่าจะ อืม เดี๋ยวจะกดเข้ามาทำไม เออ ใคร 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 อืม เนี่ยครับ ทำนะฮะ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปหาทำเลสร้างบ้านกันนะครับ โอเค เนื่องจากความแหลกรับประทาน เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดก่อนนะครับ อ่า โอเค อ้าว นี่นะ ส่วนทำเลสร้างบ้านผมว่าน่าจะ อืม นะครับ น่าจะ อืม นะครับ <laughs> นะครับ ก็ เอ่อ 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 เอาที่เดิมนี่แหละมั้งเนี่ย ตรงเนี้ย นะครับ ที่เดิมตรงนี้แหละนะครับ อ่า น่าจะเอาตรงนี้เลยเนาะ นะครับ ทำเลสร้างบ้านนะครับ อ่า ผมว่าน่าจะเอาตรงนี้แหละเดี๋ยวขุด ขอขุดไม้ตรงนี้ออก นะครับ เราขุดตรงนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ้าวบันไดกูร่วงอ๋อช่างมันครับ โอเคนะครับอืมเดี๋ยวคลิปนี้อ่าอะไรดำๆอ๋อ Enderman ช่างมัน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมว่าเอ่อทำอะไรต่อดีอ๋อเออลงไปฟาร์ม skeleton กันดีกว่านะครับอืมอ๋อแล้วยายนี้มาอะไรข้างบ้านกูเนี่ยโอ้รำคาญ <laughs> อ๋อแต่กูบอกว่ามันช่วยลดความแหลกไม่เห็นจะช่วยกูเลยมันกูมันกูอยู่ไสแล้วนี่มีแต่ชุดเกาะเลยอ้าวแล้วนี่กูจะเปิดไงล่ะเนี่ยมันอยู่ไสอืมโอเคครับเอ่อคลิปนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรคืบหน้านะครับก็แค่อืมตู้ครับสองตู้นะครับคลิปนี้ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนี่นะครับเออของ skeleton อืมเตาเผามีอะไรเผาไว้วะเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนอืมไม่มีไม่มีอืมมีทองอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟาร์ม skeleton กันนะครับอ๋อ redstone อืมขุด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 ไปด้วยได้วิวเสียอย่างหนึ่งนะครับเราอาจจะเดินนะครับผ่าน diamond ไปก็ได้นะครับโดยแบบไม่รู้ตัวนะครับเจอถ่านก็ขุดถ่านครับอืมแต่ถ่านแม่งขุดยามนี้แม่งได้โคตรเยอะเลยแต่ diamond <laughs> ขุดได้ทีละก้อนเนี่ยถ้าใครมีนะครับแบบว่าใช้ fortune สามแล้วขุด diamond นะครับแบบว่าเออมีเจ็ดมี diamond เออ diamond diamond ใช่นะ diamond เจ็ดนะครับเจ็ดบล็อกนะครับขุดขุดแล้วได้แค่เออเออไม่ใช่สิมี diamond เจ็ดบล็อกแล้วขุดได้ประมาณแค่แปดบล็อกนะครับใช้ fortune สามนะครับเพิ่มมาแค่หนึ่งมีอยู่หนึ่งหนึ่งบล็อกนะครับมันให้เพิ่มมาแค่หนึ่งชิ้นนะครับถ้าใครมีนะครับเชี่ยกว่านี้นะครับก็เออส่งเออคอมเมนต์กันมานะครับใต้ด้านล่างคลิปเลยนะครับอืมถ้ากูขุดมาตรงนี้กูก็เจอแล้วนี่หว่าอ่านะครับตรงนี้ก็เชื่อมต่อกับฟาร์ม skeleton ของเราเองเนี่ย diamond หรอเมื่อกี้แฟบแฟบ ไม่ใช่ โอเคช่างมันครับ มา ครับแค่นี้น่าจะพอ เออใช่นะครับ ส่วนฟาร์ม skeleton นะครับ คลิป <laughs> ผมก็ไม่ได้ลงจริงๆเลยนะครับ เพราะว่า เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ คลิปมันอัพลงไม่ได้นะครับ อัพ อัพแล้วก็เริ่ม เริ่มหนึ่งใหม่เนี่ยครับ ใหม่จะล่วง นะครับ อัพเริ่มหนึ่งใหม่นะครับ เลยก็ไม่ได้ลง เลยเนี่ยครับ โอเค บ่นเยอะเกิน เดี๋ยวคนดูสิเบื่อ อืม เมื่อกี้กู เออ นะครับ ก็ เอ่อ คลิปนี้ก็นะครับ หลังเลิกเรียน นะครับ เอ่อ ส่วนนี้ครับ spawner นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นี่ครับ อืม อืม ข้างบนนั้นมี slab งอ ขุดบล็อกตรงนี้ออกดีกว่า ใช้ fortune สามขุดไปเลย อย่าไปกลัว นะครับ เดี๋ยวค่อยซ่อมนะครับ มา มามีทานขุดทาน มี diamond ขุด diamond น้ำ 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 น้ำมาไงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอ้ย อ้าว โอเคช่างมันนะครับ ปล่อยมันไว้แค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละ เออ เดี๋ยวผมว่าทำทางหา diamond อีกดีกว่านะครับ จะว่าไปมีไม้ไหม เอิมไม่มี เออ เออ ไม่มีไม้แล้วไง ไม่มี เราก็ต้องทำให้มันมีไม้นะครับ อืม นะครับ อ่า โดยการเอา นะครับ ต้นไม้มาวางไว้ตรงนี้เลย อ่ะ ต้นไม้ มีกระดูก skeleton ไหมเนี่ย ไม่มี เดี๋ยวมาเปิดในกล่อง อืม ไม่มี โอ้ย ช่างแม่งอะ ไม่ต้องทำแล้วนะครับ นะเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ตอนนะครับ ทำฟาร์ม skeleton นะครับ ก็ได้ diamond เพิ่มมาอีก แปด ก้อนนะครับ ก็ diamond ก็มีอยู่ สี่บล็อกนะครับ แต่บล็อกละสองละสองนะครับ ก็ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกหนึ่งเรื่องเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ นะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ อืม เรากู ทำอะไรต่อดี เออ ทำทางดีกว่าไหม เออ ทำทางดีกว่า นะครับ ทำทาง ทำทาง ทำทางตรงฟาร์มต้นไม้ดีกว่านะครับ อืม มีพลั่วอยู่ อืม นะครับ ทำทาง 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 อืม ทำทาง ทำทาง นะครับ อืม ทำทางเดินนะครับ อ๋อ ทำทางเดิน ทำทาง ทำทาง อ๋อ อ๋อ เตลิด อืม ตรงนี้เอาออกไม่ได้ ช่างมันครับ โอเค ทางก็ได้มาประมาณนี้เนาะ เออ เดี๋ยวเราทำทางไปตรงนี้เลยดีกว่า ถอดทุบออก ทำทาง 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 นะครับ โอเค โอ้ โอเคครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เอ่อ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรจะทำนะครับ ก็เพิ่งเลิกเรียนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ อ่า อะไรนะครับ บอก โอ้ยช่างแม่งอะนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเคครับ นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ